เจ้ากระต่ายยืนกอดแครอทไว้แน่น ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความอบอุ่น เหมือนพร้อมแบ่งปันให้ทุกคน
เจ้ากระต่ายยืนมองเจ้ากระรอกที่ดูเศร้า พร้อมส่งรอยยิ้มอ่อนโยนให้รู้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียว
เจ้ากระต่ายยื่นแครอทให้เจ้ากระรอก เพราะอยากให้เพื่อนได้ยิ้มอีกครั้ง
ทั้งสองนั่งกินแครอทด้วยกัน และหัวใจก็เริ่มอุ่นขึ้นทีละนิด เจ้าเต่าเดินมาคนเดียว ช้าเหมือนความรู้สึกโดดเดี่ยวในใจ กระต่ายและกระรอกชวนเต่าเข้ามานั่งด้วยกัน เพราะไม่มีใครควรเหงา
สามเพื่อนกอดกันเบาๆ ราวกับจะบอกว่า เราจะไม่ทิ้งกัน
เจ้ากระต่ายยื่นหัวใจให้เพื่อนทั้งสอง เป็นของขวัญที่ไม่เคยหมดไป
ไม่ว่าเราจะต่างกันแค่ไหน หัวใจที่จริงใจก็ทำให้เราเป็นเพื่อนกันได้